สวัสดีครับคุณอยู่กับวีโอนะครับวันนี้ เกม My ของเซิร์ฟนะครับผม นี่เซิร์ฟที่ผมเล่นจะเป็นนี่เลยนี่ เซิร์ฟนี้เลยกดเข้าไปนะครับผม ถ้ามันไม่เข้าอย่างนี้กดครั้งเดียวไม่เข้ากดรัวๆไปนะครับทุกคน กดรัวๆกว่าจะเข้าอย่างนี้นะครับทุกคน ตอนแรกก็จะเข้ามา ผมเล่นตอนนี้เวล13แล้วนะครับ โอ้ยตกใจนี้ที่เวล1ตก ถ้าคน คิดว่าผมโม้ว่าผมเวล13แล้วก็ คือตอนแรก เล่นเป็นตัวละครนี้นะครับตัวละครตัวแรกนี้เวล13นี่ตัวนี้ เดี๋ยวจะไปเล่นกันนะครับทุกคนไปตีบอสเกมนี้เป็นเกมมาใหม่นะครับทุกคน ก่อนจะได้เกมนี้นะครับทุกคน ขออภัยครับ ก่อนจะได้เกมนี้นะครับเราต้องลงทะเบียน นะครับทุกคน พอลงทะเบียนแล้วเราก็ต้องรอครับผมก็ลงแล้วรอ ในสุดผมก็ได้เล่นนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะดูว่ามันมีอะไรบ้างตรงนี้ก็จะเป็นพลังอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ ลืมละ นี่มานี่ครับเอาพลังนี่นี่ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นคอมบูน อันนี้กำแพงกิจ แยกแผ่นดิน โล่สายฟ้าฟาด อันนี้ลุกไหม มาดู อันไหนอันนี้ลุกไหมวะลืมแล้ว อันนี้ลุกไหมก็จะเป็นอ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจนี่คืออันนี้ลุกไหมก็เราจะเล็งได้เลยนะครับทุกคนจะเล็งปุ๊บแล้วตัวไปเหมือนเราดันพลังนะครับทุกคน อันที่สองก็จะเป็น skill คือ อะไรวะลืมไปแล้ว แยกแผ่นดิน แยกแผ่นดินก็จะเล็งประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูใหม่ครับนะประมาณไม่กี่วิเองไม่ นี่ ต่อไปก็จะเป็นกำแพงจิตนะครับแล้วก็จะกำแพงกำบังอย่างนี้นะครับทุกคน ลองวางไป นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ทางปกติได้ อันสุดท้ายคืออะไรวะ โล่สายฟ้าฟาดนะครับทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ พออย่างนี้สมมติคนข้างหน้าสีแดงสีนี้คือศัตรูเราก็วิ่งเข้าไปตัวสี ฟ้าหมุนๆอันนี้มันก็จะ แบบว่า หมุนใส่ แบบโจมตีครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปเล่น ขั้นตอนแรกที่เราจะไปเล่นครับโหลดมาแล้วจะเข้าเกมให้มาตรงนี้ครับนี่ที่จะมีไฟเขียวน้ำเงินแดงกดแล้วไปตรง นี้ครับนี่เดี๋ยวผมจะเอานั้นมาหมุนให้ดูนี่นี่กดไปตรงนี้นะนี่นี่นี่ ตรงที่ผมเอาวนให้ดูนะนี่ กดไปครับหนึ่งทีกด แดนลับเดี่ยวนะครับ ถ้าตอนแรกเราก็ยังเล่น ไปแดนลับ เดี่ยวนะครับนี่กดเข้าไป เราก็ได้เล่นแล้วนะครับ รับรางวัลก่อน ช้าเอ้ยกระเป๋าเต็ม เดี๋ยวนะครับทุกคน ผมต้องขออนุญาตไปเก็บของใส่คลังก่อนนะครับ นี่ครับทุกคนผมก็เก็บของใกล้จะหมดแล้ว วิธีเก็บของครับ เราให้กดตรงกระเป๋ามุมขวาข้างบน นะทุกคนนี่ตรงนี้กระเป๋านี่กดเข้ามาก็จะเป็นหน้านี้เราเก็บของใส่คลัง นี่ครับ เก็บใส่ เก็บใส่แล้วก็เก็บใส่เก็บใส่นะครับทุกคน เพื่อไม่ให้ของเราเต็มนะครับ นี่แล้วเก็บใส่ไปก่อน คลังเต็มเอา ไม่เป็นไร ก็ยังเหลือ เดี๋ยวเราจะขายของไงดี ขายไปเลย นี่ ไม่สนนะครับขายไปเถอะขายไปขายไป โอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ทุกคนได้เห็นนะครับทุกคนว่าเป็นไง กดไป นี่อ่ะ กดตรงนี้ยังไม่ผ่านนี่ลองเล่นให้ครบ3ดาวนะครับทุกคน กดเข้าสีเขียว สีไหนก็ได้นะครับที่เรายังไม่เล่น นี่ครับนี่มันจะมีสีนะครับทุกคน ในแผนที่นะ ทุกคนจะขึ้นข้างบนหรือว่า จะลงข้างล่างก็แล้วแต่แต่ นี่ที่ผม นี่ไหม ใช้ได้ไหมครับทุกคนใช้ได้ครับนี่เราไปแล้ว ไปหาบอส บอสเล็กนะครับทุกคนไม่ใช่บอสใหญ่ นี่ต้องเจอแบบนี้ ตอนแรกมันจะ แล้วก็ ตีบอส เดี๋ยวเจอบอสอีกนะครับ เราฆ่าบอสเล็กได้ 5 ด่านเฮ้ยกำบังเยี่ยม บอส คน เราจะไปหา บอสเล็กอีกตัวหนึ่ง แล้วแต่ด่านนะครับทุกคน ด่านหนึ่งอาจจะให้ตีบอสแค่ตัวเดียวด่านหนึ่งอาจจะให้ตีสองครับ เราจะมาดูกันว่าจะเป็นไงครับทุกคน ตามมาตามมา เราอาจจะฆ่าบอสตัวนี้ตัวท้ายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับทุกคน โอเคตัวท้ายแล้วเราไปหาบอสใหญ่นะครับทุกคนมาดูว่าบอสใหญ่เป็นตัวยังไง ตัวเท่านี้แหละครับทุกคนแต่เลือดมันสี อย่างนี้ ไม่เต็มอย่างนี้ ไป เราผ่านด่าน อย่าง ง่ายจังเดี๋ยวมาดูของที่เราได้นะคน ไม่เท่ไม่เท่ไม่เท่เราได้อะไร ทิ้ง โอเคเดี๋ยวเราทิ้งก่อนนะครับทุกคน ของพวกนี้ โอเคทิ้ง โอเคทิ้งไปเลยครับพวกนี้ไม่จำเป็นนะครับทุกคน เราทิ้งเดี๋ยวเราก่อนเราจะออกเกมเราทิ้งพวกนี้ก่อนนะ ทิ้งให้หมดเลยครับยังเหลือไว้ชิ้น ของพวกนี้ไม่ค่อยจำเป็นนะครับไม่ต้องเก็บไว้ มีแต่ของเลเวล2ปุ่มใส่ของเลเวล3แล้ว อะไรครับเนี่ย ทิ้งไปเลยไม่จำเป็น จะได้มีที่ว่างสำหรับเก็บของนะครับ ทิ้งอันนี้แล้วก็อันนี้อีกนะ เท่านี้แหละครับคนพอละ ถ้าจะออกจากเกมทุกคนจะเห็นประตูตรงนี้ครับนี่ผมเลื่อนมานี่ตรงสีส้มอยู่นี่คือประตูครับเรากดออกแล้ว มันจะบอกว่ากลับเมืองหลักหรือไม่เรากดยืนยันครับ โอเค เราก็กดเล่นอีกครับ แล้วดูดาวที่เราได้กี่ดาวโอเคเราได้3ดาวครับเหลือด่านท้ายแล้ว นี่ด่านนี้ เราจะไปเล่นกัน โอเค เรียกทางซ้ายกัน ไปแจ้งเตือนเนี่ย โอ้เยอะเยอะเยอะคนกันเนี่ย สนุกครับเกมนี้ เกมมือถือครับ ได้ แต่ว่าต้องเป็น หรือเปล่า ก็ นี่ตอน ไป รอบต่อไปกันครับ ง่ายครับทุกคน ไม่หลอนก่อนนอนก็มา ครับหาบอสเล็กตัวท้ายกัน มาครับมาดิครับ นี่ผมมาแนะนำเกมใหม่นะครับทุกคนไม่ใช่เกม Free Fire ครับ Free Fire เดี๋ยว เราค่อยเล่นอันนี้เรามาแนะนำเกมใหม่ โอ้โหบอสอะไรวะเนี่ย อุ้ยด่านนี้ไวมากแค่2 นาทีเป๊ะๆครับมันจะขึ้นตรงข้างล่างให้ด่านเมื่อกี้2 นาที 10 วินะอันนี้2 นาทีเป๊ะๆเลย โอเคถือว่าสุดยอดครับ เราได้เลยวะ นี่2แล้ว ทิ้งไปไม่มีความจำเป็น ไม่จำเป็นก็ทิ้งไปเฮ้ยเดี๋ยวทิ้งอะไรเปล่าวะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอเค เปล่า ไม่ทิ้งไม่ทิ้งดีกว่า โอเค ไปแค่นี้ครับคน ก็สนุกครับ รอบนี้ผมมารีวิวเกม อะไรวะ My Hero ประมาณนี้ครับชื่อผมก็จำไม่ค่อยได้นะ เล่นอีกเล่นกับเพื่อนดีกว่าถ้า พอเราเลเวล10แล้วนะครับตอนนี้ผม13แล้วเราจะเล่นกับเพื่อนได้เลเวลเท่าไหร่น่าจะ10นะทุกคน นี่ เรากดตรงนี้คำว่าเชิญมีเพื่อนแค่2คนจะออน ผมมีเพื่อนมาแค่2คนเองนะผมเล่นไม่เยอะ เพื่อนไม่อยากเล่นด้วย ก็อันนี้ก็ไม่เล่นหรอกครับ ผมจะไปทำภารกิจของผมให้เสร็จแต่เราจะลองเราจะเชิญได้แค่ ครั้งหนึ่ง เราจะเล่นได้แค่2คนตรงนี้เดี๋ยวรอปลดล็อกนะครับ แต่ว่าผมจะไปทำภารกิจของผมก่อนถึงจะมาเล่นอันนี้นะครับ นี่อ่ะ โอเค อันนี้เหรอเดี๋ยวผมจะเล่น สักด่านหน่อยไหมสักด่านโอเคครับ เล่นรอบนี้ก็จบ ไปข้างบนครับรอบนี้ ไปนะครับ สาย จะ โจมตีอาจจะเข้าแค่49นะครับบวก49ก็ งาน ทางนี้ไป โอเคได้ แพ้เราไปแล้ว นี้เหรอ ต่อไปเราไปเจอบอสใหญ่นะครับทุกคน โอ้โหตัวอะไรครับ มาสิ พักหนึ่ง อย่างเดียว โอเค มาดูอะไรจำเป็นบ้าง โอ้ไฟเลเวล4โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวเราจะค่อยเอาไปนำใส่ทุกคน สุดยอด อันนี้ก็ขายไปเลย โอเคครับ เราค่อยเลเวล4มาแล้ว เอาออกไป เดี๋ยวไปเจอด่านใหม่เลยนะครับทุกคน ผมลืมบอก เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีสวมใส่สร้อย ผ้านะครับทุกคน ให้กดตรงที่กระเป๋า แล้วกดอันไหนที่เป็นเลเวล4เห็นไหมครับ สวมใส่เรียบร้อยนี่แค่นี้ครับ ก็ง่ายได้แล้ว อันนี้ก็คือกล้วย damage ปืน60แต่ดูนั้น65สุดยอด อันนี้สุดยอด อันนี้เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนกันทุกคน เกาะอันเก่าๆก็ขายทิ้งไปเลย ครับ เกาะเนื้อเก่าเดี๋ยวเราค่อยขาย แล้วก็รู้สึกว่าพวกนี้จะเป็นของใหม่นะ สวมใส่แทน โอเค เดี๋ยวเราไปเล่น อีกครับทุกคน กำลังสนุกเลย รับไปก่อนเลยดีครับ โอเค <coughs> อันนี้เดี๋ยวผมจะไปฝั่งข้างบนครับ ไปฝั่งข้างบนก่อนเลยอาจจะไปอ้อมก็ได้ โอ้โห ตรงนี้ไม่ใช่เยอะๆผมรีบไปก่อน เอาบอส พวกนี้ไม่จำเป็นนะ สำหรับผม ผมไปตีบอสเลยแล้วกัน ตีบอสฝั่งนี้ ยิงไก่ยิงผม มาเราก็ได้เจอบอสแล้วนะ มาดิครับ มาดิ มาดิ มาดิครับ มาดิ มาครับ มาดิ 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 โอเคกาปลากระป๋อง เหลือแค่ลูกน้องเหรอ ไก่กา ไก่ป้า ไก่กาปลากระป๋องมากเลย กระจอกมากเลยครับ กระจอก นี่ครับ โอ้โห ง่าย ไป ฝั่งนี้บ้าง บอสตายไปมาก ผ่านไป โอ้ ง่ายๆครับ ง่ายเล่นประมาณนาที2นาทีก็เรียบร้อย เฮ้ย บอสตัวนี้เจอ ตั้งไว้ก่อน เดี๋ยววางสูง โอ้ ตีเลย โอ้ มาดิครับมาดิครับมาดิ มาครับมาดีมาดี น่าจะแตกนะโอ้โหเรียบร้อย1 นาที 44 วินาทีโอ้โห ไวมากเลย โอเค รอบนี้คือไวมีของเก็บบ้าง ว้าวโอ้โหของใหม่มาเต็มเลยทุกคน ไหนวะ โอ้โหนี่มี42แล้ว ว้าว นี่เราก็จะใส่ ไป เอ้ยยังใส่ไม่ได้ เดี๋ยวจะขายพวกไหนทิ้งดี ทิ้งไปครับเฮ้ย โอ้โหเลเวล5เราใส่ตัวนี้ เราขายพวก3ทิ้งนะครับทุกคน ขายไปเลยไม่จำเป็น แต่เราจะไม่ขาย5เป็นอันเด็ดขาด5นี่โคตรแรงเลย หมวกอันนี้ก็มีแล้วขายไปเลยครับทุกคน มีทั้งสองอัน ปืนน้ำโอเค ออกไปกัน Let's go โอเคครับทุกคนก็มาถึงในหน้าหลักแล้วก็จะไปสวมใส่ เขาเรียกว่าสร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจแหวนโอ้แหวน อันนี้น่าจะสร้อยนี่อันนี้ค่อยสร้อยอันนี้แหวนนะครับทุกคน พลังป้องกันบวก11แต่ลบแค่การต่อสู้5ก็ใส่ไปเลย เลเวลยังเยอะกว่าอยู่โอเค รอบนี้ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นปืนน้ำดีไหมนะไม่กว่าพลังโจมตีลบตั้ง โอ้โหลบเยอะด้วย174ป้องกันเยอะว่ะ ก็เอานี่แหละมาดูกล้วยดิโอ้โหกล้วยยังลบเยอะไปใหญ่เลย โอ้โหอันนี้ยังลบเยอะ โอ้โหเดี๋ยวเราจะไปเล่นอีกนะครับคน สนุกสนุกเกมนี้ผมแนะนำให้ทุกคน ได้เล่นกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวรอบนี้เราจะไป ทางซ้ายก่อน อย่าไปสนโลกอ่ะ หาบอสเลยนะครับคนผมจะไม่สนพวกนี้ เพราะว่าผมจะไปตีบอสอย่างเดียว ทำไมครับบอสโอ้โหตายง่ายมากเลย แตกแล้ว ง่ายเกิน มาเลยครับ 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 แตกหมดครับน้องๆ น้องๆก็ดูเอาครับ แตกหมด เดี๋ยวจะไปข้างล่างกันต่อครับ บอสเล็กตัวที่2ครับ เหมือนจะไม่มีนะคนข้างบน นี่แตกโอ้โหง่ายมาก คือบอสน่าจะประมาณ3ตัวเนี่ยคน ที่จะให้เราจัดการเดี๋ยวเราจะรีบไปนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ฝั่งขวาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อยู่ข้างบนหรือเปล่าวะอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ยังไงเจอแล้ว นะครับคน ไม่สนโลกมันเนี่ย อย่าขัดขวางอย่าขัดขวาง โอ้เยอะ เอาแค่นี้ก็พอแล้ว ต้องบอส3น่าจะถึงเวลาแล้วล่ะครับคน มาโหตัวต่อตัวเดิม มาดิครับมาดิครับ ตั้งโลก ตั้งโลกปิดตัวเองก่อนเลยครับทุกคน มาสิมาสิมาสิ มาสิมาสิครับมาสิมาสิมาสิครับมาสิ มาสิครับมาสิมาสิมาสิโอ้โหสุดยอดบอสตัวนี้มันเก่งว่ะ มาเลยครับมาเลยครับมาดีครับมาดีครับมาดี มาดีครับมาดีครับมาดีมาดี ก็มาเลยครับโอเค2 นาที 35 วินาที ก็ถือว่าโอเคครับ ของเดิมทั้งนั้นเลยดูทรงแล้ว นี่แหวน3ทิ้งไปครับคนหมวก3ก็ทิ้งไปเก็บมาทำไมครับเนี่ย โอเค โอ้ โอเคครับ ออกกัน มาดูว่าได้กี่ดาว โอเค ครบ9แล้วเหลือแค่ด่านนี้ยังไม่เล่นเลยว่ะ ตอนนี้ โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวก็ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ชื่อเกมก็จะประมาณ My Hero นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนโหลดครับ ออกเกม ออกเกมไปเลยครับ ออกเกม โอเคครับ ออกเกมอย่างนี้ครับ เข้า Play Store นะครับทุกคน โอเคครับทุกคน เข้า Play Store แล้วก็พิมพ์ว่า ลองพิมพ์ภาษาไทย My Game นะ จะพิมพ์ไม่ออก เอ้ย My Hero นะทุกคน My Hero นี่ อย่างนี้ก็ได้นะ นี่ My Hero ขึ้นมา ก็ไปติดตั้งกันได้นะครับทุกคน นี่จะพิมพ์ภาษาอังกฤษก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ เจอแล้ว กดเข้าไปเลยครับ เกมนี้เดี๋ยวผมจะให้คะแนนไปที่ 5 คะแนนเลยครับ พิมพ์ว่าดีมาก ดีมากๆ โอเค เกมนี้ถือว่าสนุกครับ กดเสร็จ ก็จะนี่เลยครับ ดาวน์โหลดเลยครับ เกมนี้สนุกมากครับทุกคน ก็อย่าลืมนะครับทุกคน โหลดเกมนี้กันมาเยอะนะ สนุกมาก โอเค เกมกันต่อ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ผมด้วยครับ แล้วผมจะมาทำคลิปใหม่ให้ทุกคนได้ดูนะครับ แนะนำเกมใหม่ๆ เล่นเกมเก่านะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับทุกคน เจอกันในคลิปหน้าครับ